มุทิตากสินาลัยเปรมปรี เนื่องในวาระเกษียณอายุราชการ คุณครูจารุภี อินประโคน ประวัติส่วนตัว คุณครูจารุภี อินประโคน เกิดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ หก ตำบลสมหวัง อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง บิดาชื่อ นายเรียง กาวชู มารดาชื่อ นางชม กาวชู สมรสกับคุณครูอเนก อินประโคน มีบุตรธิดาด้วยกันสามท่าน หนึ่ง นางสาวณัฐรดี อินประโคน ชื่อเล่น แป๋ม อายุ ยี่สิบแปด ปี สอง นายธีรโชติ อินประโคน ชื่อเล่น ปาแปง อายุ ยี่สิบสี่ ปี สาม นายศรีภูมิ อินประโคน ชื่อเล่นอันวา อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา คุณครูจารุภี อินประโคน จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัดบ้านพังกิ่งประชานุเคราะห์ จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศหนึ่ง ถึง มศสาม โรงเรียนสตรีพัทลุง จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศสี่ ถึง มศห้า โรงเรียนพัทลุง จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกศสูง จากวิทยาลัยครูภูเก็ต จบครุศาสตรบัณฑิต จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จบปริญญาตรี สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ คุณครูจารุภี อินทร์ประโคน เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านหนองร้าน ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนพุทธบารมี ตำบลสำโรง อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านเสม็ด ตำบลสำโรง อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านตะโกรี ตำบลสำโรง อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุรับราชการ สามสิบแปด ปี ห้า เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ คุณครูจารุภี อินทร์ประโคน ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี ได้รับรางวัลครูดีศรีพลับพลา ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รางวัลล่าสุดที่ได้รับ รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ ในโอกาสเกษียณอายุราชการ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง และรางวัลประกาศเกียรติคุณ เนื่องในวาระที่เกษียณอายุราชการ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สวัสดีค่ะ เรื่องในวาระการเกษียณอายุราชการของดิฉัน ตลอดชีวิตการรับราชการ การทำงาน จนถึงวาระเกษียณ ถือเป็นจุดเปลี่ยนผ่านของชีวิตที่น่าจดจำ เพราะเป็นการจบบทบาทหน้าที่ในการเป็นครู เพื่อเริ่มต้นบทบาทใหม่อีกบทบาทหนึ่ง หากเปรียบเทียบกับการอ่านหนังสือ คงเป็นวาระที่จะได้เริ่มพลิกหน้ากระดาษของบทปัจจุบัน สู่การเริ่มต้นอ่านหนังสือใหม่นั่นเอง ดังคำกล่าวที่ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ดิฉันคิดว่าเป็นคำที่ไม่ไกลจากความจริงแม้แต่น้อย ความสุขของการทำงาน รักเด็กเหมือนกับลูกหลานของตัวเอง รักเพื่อนครูเหมือนญาติพี่น้อง รักโรงเรียนเหมือนบ้าน สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร ตลอดจนชุมชนบ้านตะโกรีที่ให้ความรัก ความเมตตา ดูแลมาตลอด ท้ายสุดดิฉันขอ พูด ตลอดเวลาที่มาอยู่โรงเรียนบ้านตะโกรีเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เก้า เดือน ดิฉันรู้สึกว่าคณะครู โรงเรียนบ้านตะโกรี ให้ความรักความเมตตากับดิฉันมาตลอด ไม่ว่าดิฉันจะทำอะไรน้องนุ่งทั้งหลายก็จะช่วยเหลือ โรงเรียนตะโกรีเป็นโรงเรียนที่มีความสุขที่สุด พี่ดูแลน้องน้องอาสาพี่ ครอบครัวตะโกรีน่าอยู่มากนะคะดิฉันภูมิใจนะที่ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านตะโกรี น้องนุ่งทุกคนรักดิฉันเหมือนกับเป็นป้าเป็นแม่ ดิฉันก็รัก ทุกคนเหมือนกับลูกหลานของตัวเอง สุดท้ายดิฉันไม่มีอะไรนะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยทรงปกปักรักษาคุ้มครอง คณะครูและบุคลากร ตลอดจนชุมชนแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ตลอดไป สาธุ
เตรียมตัวก่อนไป เตรียมใจก่อนออก เตรียมบอกก่อนลา เตรียมแก้ปัญหาถ้ามี เตรียมทำดีต่อไป เตรียมใจเป็นสว รักษาชีวิตให้อยู่นาน รักษาประสบการณ์ให้คงที่ รักษามิตรไมตรีอย่าขาดหาย รักษาร่างกายให้เข้มแข็ง รักษาแรงไว้สู้งาน รักษาความดีพื้นฐานให้คงอยู่ รักษาความรู้ตลอดไป รักษาใจไม่อ่อนแอ รักษาความเป็นคนแก่ไม่ให้มีปัญหา รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย อยู่อย่างตะโกรี สุขอย่างตะโกรี น้องอาสาพี่ พี่ดูแลน้อง ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ช่วยคนคู่หนึ่ง หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานทันใด เมื่อใจมีคนดูแล
ความฝันเรามีความหมายเมื่อใจเราดูแล กัน
มุทิตาอาลัย ร้อยดวงใจด้วยรัก คุณครูจารุภี อินทร์ประโคน ขอบคุณค่ะ